วิถีชีวิตของป้อเฮือนสมัยแต่ก่อนเนาะ มักจะชอบเข้าป่าล่าสัตว์ ไปทีก็ไปเป๋นแฮมวันแฮมคืน 4-5 คืนก็มีหื้อหันมาแล้ว ส่วนมากสัตว์ตี้ได้ก็จะมีตังใหญ่และตังน้อยเนาะ ถ้าได้สัตว์ใหญ่เหียก่อนก็จะกลับบ้านเลย แต่ถ้าได้สัตว์น้อยแล้วไปได้สัตว์ใหญ่ทีหลัง เปิ้นก็จะมีกรรมวิธีในก๋านฮักษาถนอมอาหารไว้เนาะ นั่นก็คือก๋านย่างรมควัน ก๋านย่างรมควันของคนสมัยแต่ก่อนนะ เปิ้นก็จะสานแต๊ะสานแคร่เนาะ ก่อไฟไว้ตังปื้น เซาะใบตองตึง ใบตองกล้วยมาปกไว้ตังบน เปื้อไล่ความชื้นออกจากเนื้อสัตว์หื้อหมดๆ เนื้อตี้ได้ก็จะก๋ายเป๋นเนื้อรมควัน เนื้อย่าง เนื้อแห้งเนาะ พอมาเถิงบ้านแล้ว เนื้อสัตว์ตี้ได้มาก็จะบ่ได้เป๋นเนื้อสด อันนี้ก็เป๋นตี้มาของเนื้อแห้ง เนื้อย่าง เนื้อรมควัน อารัมภบทกั๋นมาพอสมควรละ เฮามาเข้าเรื่องของเฮาดีกว่าเนาะ วันนี้ปี้น้อยไปกาดได้จิ๊นมาแหปุ่น มีใจ๋ใค่อยากกิ๋นยำจิ้นแห้ง ยำจิ้นย่างเนาะ ปี้น้อยก็เลยเยียะแบบฉบับเร่งด่วนเนาะ เพราะว่าปี้น้อยบ่มีเวลาไปย่างรมควันเหมือนคนสมัยแต่ก่อนเนาะ อันดับแรกนะ เฮาจะเอาเนื้อตี้เฮาปิ้งย่างรมควันแล้วนะ เอาไปต้มในหม้อเด้อ ซอยข่า จะไคร้ ใบบักขูด แล้วก็ใส่กะปิลงไปนิดนึ่งเนาะ เพื่อหื้อมันมีรสชาติขึ้นมานิดนึ่งเนาะ ปี้น้อยก็จะต้มไว้สุดคืนเลย หื้อจิ๊นมันเปื่อยเนาะ เจ๊ามาปี้น้อยก็จะได้ยำได้เลย ต่อมาปี้น้อยก็จะซอยข่าสักสามแว่น จะไคร้สักหัว กระเทียมสักสองกีบ แล้วก็พริกแห้งจี่เนาะ ลงไปโขลกในครกหื้อแหลวๆ ละเอียดเลย เสร็จแล้วปี้น้อยก็จะเอาไปยำกับจิ๊น แล้วก็น้ำต้มจิ๊นเนาะ ในส่วนนี้ปี้น้อยก็จะปรุงด้วยผงชูรส ผงปรุงรส แล้วก็น้ำป๋า โรยหน้าด้วยผักไผ่หรือว่าผักแพวเนาะ เป๋นอันว่าเสร็จเนาะ อันนี้คือหน้าต๋าของยำจิ้นแห้งฉบับของล้านนาแต๊ๆ นะครับเนาะ มา ใผบ่ได้กิ๋นข้าวก็มากิ๋นกับปี้น้อยได้เด้อ